คิดถึงสระอะไรล่ะ
ไม่อยู่หลักแสนกับหลักหมื่นเนี่ยไอเนี่ย
ไม่อ่านคำนี้เป็นคำที่ผสมด้วยสระอะไรคะ
สระเอะครับ
สระเอะ สะกดว่า
ปอเอะดอเป็ด
ปอเอะดอเป็ดอ่ะคำที่น้องผาคิดมาใหม่ใส่ผอพึ่งเข้าไปก็เป็น
ผอเอะดอเพชรดอเอะดอเด็ด หอเอะดอเห็ด
อ่ะอันนี้สะกด
ยอโอ นอโยน
โยนอ่ะน้องผาใส่ดอเด็กเข้าไป
ดอโอ นอโดน กอโอนอโกน
อ่ะ ใส่อะไรอีก
ผอโอนอโผน
อ่ะได้ผาดโผนอะไรอย่างเงี้ยเล่นแบบอันตรายปีนป่ายผาดโผนอย่างเงี้ยคิดแล้วต้องรู้ความหมายด้วยเข้าใจไหมคะ ไม่ใช่คิดแล้วไม่มีความหมายไม่เอานะคิดคำเฉพาะที่มีความหมายอ่ะต่อไปสะกด นออะไรคะ
นออัวดอนวด
นออัว
ปออัวดอปวด
ได้ค่ะปวดหัว ปวดหัวทุกวันเลยลูกปิดเทอมเนี่ยแม่ปวดหัวเลยอย่างเงี้ย
แมว ทุกวันเลย
สระอัวจะยากหน่อยแบบมีตัวสะกด
ปออัวดอ
อันไหนไม่ได้เดี๋ยวให้พี่ตะวันช่วย
ลวดลวดลวด
ลวด
อ่ะรออัวดอลวด
ลวดลวดลวดเป็นแบบไหน
ให้น้องลองคิดเองดูก่อนถ้าไม่ไหวไม่ได้จริงๆไม่ใช่รวด รวดรวดก็ได้รวดเร็วแต่เมื่อกี้ที่พี่ตะวันพูดอะลวดลวดน้องผาไม่รู้จักลวด
อืม
ลวดจะเป็นเส้นยาวๆเป็นแบบดัดได้อะ
เหล็กใช่ตอนนี้เพื่อนหนูเก็บมา
ใช่
ไม่เคยเห็น
ลวด
จากสนามหญ้าแกเล่นกันไหม
ใช่ใช่น้องอาจจะยังไม่เคยเห็นอ่ะรวดรวดเร็วอย่างเงี้ยได้
คิดละ
รวดเร็วเลย
รวดเร็วแบบโหทำการบ้านรวดเร็วมากอะไรอย่าง
เร็วมาก
แล้วไม่เอาลวดแล้วนะเพราะมีลวดแล้วไม่เอา
เงี้ย อ่ะเว้นไว้ก่อนถ้าคิดไม่ออก
แต่หนูคิดออกคิดไม่ออกบอกเลย
แม่เขาว่าหลวดได้ไหมจะหลวด
จะรวด จะบอกว่าไงดีอะ
หนูคิดออกขวดน้ำไหมขวด
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่านั้นเป็นคำที่มีหอนำ อักษรอันนั้นเป็นคำที่มีอักษรนำไม่ใช่มีหอนำถ้าจะรวดอะ
แล้วขวด ขวด
น้องไผ่ยังเรียนไม่ถึงไงอ่ะขวดได้ขวดอ่ะขอไข่ขออัวดอขวด
ขวด อยู่ดีๆหนูก็นึกขึ้นมาเพราะว่าหนูหิวน้ำ
ขออัวดอขวดได้ ก็ไปกินสิคะลูกอ่ะสะกด
ปอเออดอเปิด
ปอเออดอเปิดเป็นคำที่ผสมด้วยสระเออแต่ว่าออ่างจะเปลี่ยนรูปเป็นสระอินะ
อันนี้เริ่มได้
ครับ
อ่ะปอเออดอเปิดอ่ะเอาคำว่าอะไรดีอะเปิด
แล้ว
เกิดวันเกิดไง
ได้เกิดเห็นไหมเราน้องผ่าให้น้องคิด
เด็กเกิด
ดูซิว่าน้องจะคิดได้กี่คำถ้าไม่ได้ก็เว้นไว้ก่อนจะได้รู้ว่าคิดได้เท่านี้อะไร
ได้เลย ถ้าไม่ได้มา
โลดได้ไหมเราดอลเลอร์ได้
ไหนไม่เอาไม่เอาเลิศอ่ะ เลิศไม่ใช่สะกดด้วยตัวดอเด็กนะสมมติแบบดีเลิศอย่างเงี้ยต้องเป็นสอสาราสะกด เอาที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกด เปิดเกิด เอาสระอื่นก็ได้อะ
เชิดเชิดสิงโตเชิดเชิด
เอาสระอื่นอ่านว่าอะไรคะชออะไร
ชอ ชอเออ
ชออะไรสระอะไร
ชอ
ชอบ
นี่สระอะไร
เอือกอ เชื่อ
ชอเอือกอเชือกอ่ะ ลองใส่พยัญชนะเข้าไปแล้วสะกดดูซิ
กอเอือดอเกลือ
กอเอือดอกอเกือกก็ได้นะเกือกเกือกคือรองเท้า
อืม อืม
เกือก
เกือกหมายถึงรองเท้านะลูก
ใช่ อันเนี้ย
เกือก
อ๋อแม่
ถ้าใส่
เอาได้ไหม
อ่ะเอาอะไรอีก
ทำงานเกือกไง
ทำงานเกือกคืออะไร
ไปถึงคำนี้อะทำงานเกือกอะเกือกก็คือเรียก